สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะคลิปนี้จะเป็นคำทำนายดวงของคุณในเดือนตุลาคมในเดือนกันยาเนี่ยดาวราหูโยกย้ายแล้วจากภพการเงินของคุณนะคะสู่มาทับรักของคุณปีครึ่งกว่าๆเนี่ยราหูลัคนาราศีพฤษภหลายๆท่านมีปัญหาเรื่องของการเงินเงินหาได้มาเท่าไหร่นะคะก็มีเรื่องต้องออกเรื่องต้องใช้จ่ายหรือบางคนเนี่ยเริ่มเครียดเรื่องของ ภาวะเรื่องของการงานการเงินนะเงียบๆหงอยๆไปจังหวะดีๆราหูส่งผลดีที่ผ่านมางานเยอะก็จริงเงินเก็บไม่ได้หาไม่ได้ก็มี ทีนี้เนี่ยพอเดือนกันยายนเนี่ยนะคะยกย้ายไปแล้วมาทับรักส่งผลอย่างไรบ้างในเดือนตุลาก่อนที่เราจะพูดถึงเนี่ยแม่หมอจะขออัญเชิญกรจากครูโหรโบราณนะคะได้เขียนถึงราหูทับรักพฤษภไว้ว่าอสุรินมาดแม้นกุมรัก อสุรินก็คือราหูนั่นเองกุมรักเมษพฤษภตามจักเลิศกล้าชาตินั้นย่อมทรงศักดิ์ยศยิ่งหมื่นนาเป็นทหารชาติแก้วยุทธกล้ากลางนรงค์ เห็นไหมคะ ครูโหรได้แต่งไว้แล้วว่าถ้าราหูมาทับพฤษภเนี่ยมันก็อาจจะมีชีวิตคล้ายพวกนักรบเนี่ยถ้าอยากจะเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะคุณจะต้องออกไปสู้รบคนสมัยโบราณกลับมาอาจจะได้ชนะกลับมาจะได้ขุนจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นขุนเป็นหลวงเป็นเจ้าพญาได้ที่ดินนะคะตามยศศักดิ์ที่ได้รับเพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะที่ราหูมาทับรักคุณชีวิตของคุณเนี่ยจะมีความโลดโผนอย่างมาก นะคะชีวิตของคุณไม่สามารถ จะอยู่แบบเดิมได้ อะไรก็ตามที่ทำมาตามแบบเดิมๆอยู่แบบเดิมๆจะไม่ค่อยส่งผลดีให้กับคุณแม่หมอไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถเปลี่ยนอะไรขนาดนั้นนะคะเอาตามความสมควรแต่หมายความว่า อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานรูปแบบการดำรงชีวิต นะคะ จากเมื่อก่อนเราอาจจะมีกิจการการงานเอานั่งอยู่กับที่เงินเข้าอาจจะต้องโอ้โหออกไป present งานออกไปพบลูกค้าใหม่ๆหรือจังหวะดีๆมีโปรเจกต์เข้ามา มีงานดีๆเข้ามาคุณก็อาจจะต้อง fight สู้กับลูกค้าสู้กับคู่แข่งต่างๆมีศัตรูมากมายนะคะดาวราหูจะเอาชนะได้นอกจากการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้โหไหว้ราหูแล้วแต่ถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนที่ตัวคุณก็คือการใช้สติปัญญาดาวราหูเป็นดาวแห่งกิเลสตัณหาก็ได้เป็นดาวแห่งโมหะจริตโทสะจริตก็ได้ความลุ่มหลงก็ได้เพราะฉะนั้นการที่จะเอาชนะดาวราหูได้อย่างแท้จริงหรือจะให้ดาวราหูส่งคุณถึงคนอย่างแท้จริงคุณต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองใช้สติปัญญาใช้ความคิดให้มากๆเพราะชีวิตของคุณนับตั้งแต่ดาวราหูมาทับรัก ชีวิตของคุณจะต้องเจออะไรต่างๆมาทดสอบชีวิตเพื่อส่งเสริมให้ชีวิตคุณดีขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ชีวิตคุณได้เติบโตขึ้น นะคะเพราะฉะนั้น อยากชนะ ดาวชาวพฤษภเนี่ยมีความหวังอย่างส่วนมากชอบอดทนนะคะอยากให้ครอบครัวเป็นปึกแผ่นอยากสร้างฐานะถ้าเกิดคุณอยากชนะคุณผจญภัยชีวิตมาตลอดระยะเวลาช่วงดาวหูทับรักอย่างเงี้ย คุณสู้ครั้งเนี้ยสู้จนสุดใจปรับเปลี่ยนแบบแผนกระบวนการวิธีใดๆก็ตามไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาขออย่ายอมแพ้หนทางความสำเร็จของคุณอยู่ไม่ไกล นะคะดาวราหู จะส่งผลดีกับคุณอย่างแน่นอนถ้าเกิดนะคะดาวเดิมของคุณดาวราหูไม่ได้ส่งผลเสีย หรือปีนี้ดาวราหูไม่ได้จรเสียไม่มีดาวใดส่งผลเสียคุณจะต้องประสบความสำเร็จหลังจากที่คุณจะต้องต่อสู้นะคะไม่ใช่แบบอยู่แบบเดิมไม่ชนะนะหรือทำงานแบบเดิมๆก็จะไม่ค่อยส่งผลดีอาจจะต้องไปเปิดตลาดใหม่หาหนทางอะไรใหม่ๆนะคะเจอศัตรูมากขึ้นเจอคู่แข่งมากขึ้น โปรดจงท่องไว้ในใจอุปสรรคเข้ามาเลยอุปสรรคเข้ามาเลยเราจะได้โตเราจะได้ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนั่นเอง เอาละค่ะเรามาพูดของเดือนตุลาคมเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ ต้นเดือนเรื่องของ เขาเรียกอะไรเรื่องของโชคลาภลองพูดถึงเรื่องของโชคลาภก่อนหรืองานดีๆอะไรมันยังติดยังขัดอยู่เนื่องจากว่าดาวอังคารอยู่ในภพวินาศนะคะมันยังไม่ส่งผลดีให้คุณต้องรอประมาณหลังวันที่9นะคะวันที่9ตุลาคมดาวอังคารไปอยู่ภพลาภผลดาวอังคารพื้นเดิมดวงก็เป็นดาวคู่ครองของคุณด้วยลาภผลอะไรของคุณจังหวะดีๆชีวิตดีๆของคุณมันกำลังจะเข้ามาความรักก็เหมือนกันห่างๆเหินๆไปโอ้โหหลายๆเดือนเครียดเรื่องเงินไม่มีอารมณ์ที่จะใส่ใจความรักไม่มีอารมณ์ที่จะ พูดคุยบางทีเดินสวนกันอยู่ที่บ้านนะคะลืมทักกัน ไม่ได้ใส่ใจกันแต่ไม่ได้นอกใจนะบางทีมันคิดเรื่องงานพฤษภคิดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องรายได้นะคะที่มันเปลี่ยนแปลงไป แต่หลังจากวันที่9ความรักของคุณจะดีขึ้นนะคะการใส่ใจการ เหมือนแบบ ได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันหรืออาจจะมี การทำบุญร่วมกัน มันจะส่งผลให้ชีวิตคุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้นแล้วเดือนตุลาเนี่ยต้นเดือนเนี่ยเป็นช่วงของเดือนการออกพรรษานะคะแล้วก็จะมีเรื่องของงานกฐินเยอะแยะถ้าเกิดคุณมีจังหวะดีๆชวนคู่ครองชวนแฟนชวนคนรักของคุณไปทำบุญร่วมกันนะคะบุญนั้นจะส่งผลให้คุณเนี่ยและครอบครัวเนี่ย มีความสุขแล้วก็ ให้กิจการการงานการทำงานการเงินการงานคุณคล่องตัวขึ้นรวมถึงเรื่องของความรักไปทำบุญกับคู่ครองครอบครัวของคุณแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยจะได้ทำให้ เสริมดวงคุณดีขึ้นนะคะส่วนเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยง โชคลาภเนี่ยต้นเดือนยังไม่โดดเด่นนะคะแม่หมออยากจะขอเป็นหลังประมาณวันที่24หรือสิ้นเดือนไปเลยรอดาวศุกร์เนี่ยโยกย้ายมาอยู่ภพปุตตะนะคะมากุมกับดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยเป็นภพการเงินของคุณแล้วมาเป็นเกษตรในภพปุตตะโอ้โหแล้วดาวศุกร์มาอยู่ด้วยกันรับรองเลยค่ะว่าหลังจากวันที่24ไปแล้วคุณมีดวงได้โชคได้ลาภนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้อาจจะเรื่องของเงินทองก็ได้แหมฟังแล้วดูดี มากมายเลย ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ค้นทรัพย์มาปีครึ่งแหมหามาได้เท่าไหร่มีรายจ่ายเท่านั้นนะคะติดติดขัดขัดนู่นนี่นั่นรายจ่ายรออยู่ตลอดเวลาทิศทางนะคะในเดือนตุลาคม หลังจากประมาณวันที่24เงินต่างๆอะไรต่างๆมันจะค่อยคลี่คลายไปงานก็เริ่มเข้ามานะคะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นรายได้ความคาดหวังอะไรก็จะเข้ามาแบบที่คุณคาดหวังได้อย่างแน่นอนนะคะแต่โชคคุณมีนะขอเพียงแต่ว่าหลังจากวันที่24แล้วกัน จังหวะดีๆไปทำบุญกฐินก่อนนะออกพรรษาทำบุญกฐินทำบุญเอาเท่า5 บาท10 บาทก็ได้คุณต้องมีจิตศรัทธาในการทำบุญมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนนะคะบางคนบอกโอ๊ยทำจะแย่อยู่แล้วยังไม่เห็นได้ดีอะไรเฮ้ยมันไม่ต้องขนาดว่าทำบุญเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นพันอะไรเงี้ยจังหวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ5 บาท10 บาทแล้วหรือใครทำบุญอะไรคุณร่วมอนุโมทนาบุญไปคุณก็ได้บุญแล้วทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่นะคะให้อาหารสัตว์อะไรโอ้โหเนี่ยมันมีได้หลายวิธีแล้วจิตใจคุณเนี่ย จะต้องมีความศรัทธามีความอิ่มเอมในการทำบุญนั้นๆเนี่ยจะต้องส่งผลดีต่อคุณอย่างแน่นอนนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพนะ ยังอยู่ในช่วงที่ มีโรคของการปวดกระดูกนะปวดหลังปวดกระดูกเนี่ยต้องระวัง บางทีนั่งทำงานมั่งนั่งเครียดนั่งคิดงานนู่นนี่นั่นมั่งนะคะมันก็เลยทำให้โรคพวกนี้กำเริบแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร จังหวะดีๆแม่หมอก็มั่นใจว่าเดือนตุลาเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภ โชคดีต้องมาแล้วทับลักเนี่ยนะ ต้องมาแน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณอยากรู้ละเอียดเนี่ยคุณต้องทักมาดูส่วนตัวนะ ว่า ดาวไหนดีดาวราหูดีไหมปีนี้ ไม่ดียังไงหรือแล้วเราจะต้องระวัดระวังยังไงแม่หมอก็มั่นใจเหลือเกินว่าเดือนตุลาทิศทางชีวิตคุณจะเริ่มสว่างไสวขึ้นอ้อสิ่งที่สำคัญนะคะแม่หมอเตือนอย่างนี้นิดนึงพฤษภอะ ถ้าเกิดมีคนมายืมเงินคุณหรือคุณปล่อยเครดิตอะไรอะมันจะเก็บยากหน่อยช่วงตุลามันยังไม่ค่อยคลายนะ มันค่อนข้างล่าช้าหรืออาจจะไม่ได้อาจจะโดนโกงบ้างอันนี้ต้องระมัดระวัง นะคะอย่าปล่อยให้ใครมากๆเดี๋ยวจะเดือดร้อนเปล่าๆแต่โดยรวมแล้วชีวิตคุณเริ่มขยับดีแล้วนะแต่ก็ต้องทำต้องสู้นะคะนอนเฉยๆทำงานแบบเดิมๆใช้ชีวิตแบบเดิมๆไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับคุณเปลี่ยนแล้วดีอย่างแน่นอนค่ะแม่หมอขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านมีความสุขนะคะเดือนตุลา ผ่านไป เดือนหน้าพฤศจิกานะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ Exit T Tarot แม่หมอปรึกษาดวงคลิปนี้สวัสดีค่ะ